สาม กลุ่มนี้เตรียมรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ภายใน สามสิบ กันยายน หกเจ็ด จะเป็นกลุ่มไหนที่ได้ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะ สำหรับคลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตาม บุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าที่มีประโยชน์ฝากกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มาตามติดให้อัปเดตล่าสุดนะคะ เกี่ยวกับโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็กำลังรอคอยนะคะ โดยเฉพาะของกลุ่มเปราะบางนะคะ ซึ่งมีข่าวมาว่าจะมีการแจกเป็นเงินสดนั่นเองนะคะ ให้กับกลุ่มเปราะบางเป็นกลุ่มแรกทั้งหมด สิบสี่จุดห้า ล้านคนนั่นเองค่ะ ใครอยู่กลุ่มเปราะบางบ้าง กลุ่มไหนบ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันเข้ามาได้เลยนะคะ ซึ่งกลุ่มเปราะบางที่ว่านี้นะคะ หนึ่งเลยเนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ผ่านบัตรประชาชนนั่นเองค่ะ สอง ก็คือคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปที่มีบัตรประจำตัวคนพิการเป็นคนพิการ สาม คือกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐณปัจจุบันที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะคะ และได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รวมไปถึงผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำทุกเดือนนะคะ แต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อันนี้ก็จะได้ในกลุ่มแรกเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ส่วนการโอนเงินจะให้เป็นเงินสดไหม อันนี้เรารอดูแล้วก็ติดตามกันต่อไป ถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลนั้นโอนให้เป็นเงินสดนะคะ ใครที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ให้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะ ใครที่เป็นผู้พิการนะคะ หรือผู้สูงอายุที่ไม่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถผูกพร้อมเพย์รอเลยก็ได้ หรือนะคะ เขาก็จะโอนเข้าในบัญชีที่ได้รับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้พิการ แล้วก็เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนี้นะคะ จะลงทะเบียนในแอปทางรัฐหรือไม่ได้ลงทะเบียนในแอปทางรัฐ อันนี้ก็ไม่มีผลนะคะ เพราะว่าทางรัฐบาลนั้นมีข้อมูลการโอนเงินประจำของเราอยู่ ส่วนจะมีความคืบหน้าอัปเดตเดี๋ยวมาพูดให้เรามาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะ ส่วนประชาชนกลุ่มทั่วๆไปนะคะ ก็รอเลยนะคะ ลงทะเบียนแล้วก็รอประกาศผลก็คือไทม์ไลน์ตามเดิมนะคะ ยี่สิบสอง กันยายน หกเจ็ด จะมีการประกาศนะคะสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์บนแอปทางรัฐนั่นเองนะคะ ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์นะคะ ก็ยึดตามนี้ไปได้เลยค่ะ และในส่วนของคนที่ไม่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะคะ เป็นประชาชนทั่วไปนี่แหละ แต่ว่า ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็รอการลงทะเบียนนะคะ ในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ถึง สิบห้า ตุลาคม หกเจ็ด นั่นเองนะคะ ก็รอประกาศตามรอบและจะลงทะเบียนสถานที่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ สำหรับพี่ป้านาคนไหนสงสัยข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลย เดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ